สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังโสดพี่น้องยังโสดยังไม่มีเนื้อคู่ Kobelco เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่งว่าเจ้ามาทรี ไฟฟ้าเต็มครับปั๊มแดงช่วงล่างเต็มแอร์เย็น สี่สิบหมื่นครับเอาไปเลยเน็ตเน็ต ลดให้พิเศษละสี่สิบหมื่น สนใจจัดไปน้อง ดูดีดูหล่อครับ ใบแท็กห้าสิบนะ roller หกแล้วก็ roller ข้างบนอีก หนึ่ง โอ้กี้สวยครับ สี่แสนเอาไปเลยศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง เอาไปใช้ยาวครับ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง สี่แสนครับสี่แสนเอาไปเลย สี่ บี ดี หนึ่งครับ เค สาม วี หกสาม กำเนิดเกิดที่ญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นมาร์คทรีนะ สีเหลืองดอกคูณ สี่สิบหมื่นพี่น้องไม่ต้องมีค่าในหน้านะ เนาะเนาะเลย ไม่รับก็ไม่รับเลยนะ ไม่มีค่าในหน้าไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นสี่สิบหมื่นเอาไปเลย นะครับ พร้อมลุยเอวแน่นแอร์เย็น สีสันได้ครับหลอดไฟ แอล อี ดี ไฟท้ายมีวึบวับวึบวับ ใบแท็กห้าสิบ เอเอกสารน่าจะอินวอยครับ ส่งได้ไหมน้อง นี่ครับ สวยนะไฮแดดครับ เฟรมไม่มีผุ เอาไปลุยงานได้เลย นะครับ สี่แสนก็เอาไปใช้งานได้เดือนละห้าหกหมื่นเดือนละแสนฟุกๆนะครับ ถ้าท่านมีงานวางท่อ ก็สบายๆนะครับ เออ เอาปันนะเดี๋ยวไปดู อ่าโซ่สวยครับนะโซ่เต็มเลย กุงกี้ก็สวย ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองครับ ไฟฟ้าเต็มนะ ระบบได้ แอร์เย็นครับนะเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไร ใช้งานได้เลยนะครับ ค่าตัวแค่นี้ ไม่มีปัญหา นี่ครับ ส่งได้หมด เคลียริ่งงานขุดไฟได้หมดพี่น้อง ก่อสร้างนะ ท่านใดที่มีทุนน้อยครับนะก็จัดไปศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง มาร์คทรีครับ ร้อยยี่สิบยูตานี้ เอ๊ะทีเรียวน่าจะสูงอยู่ พร้อมลุยครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ